พระสมเด็จทั้งหมดที่พระคุณท่านได้ทำขึ้นมานั้น มีพิมพ์ที่ปลุกเสกนานที่สุด คือพระพิมพ์ไกเซอร์ พระคุณท่านเรียกพระสูตรนานถึง1 ไตรมาสเต็ม ต้องเรียกคาถากัน 84,000 พระธรรมขันธ์ ออกพรรษาและแช่น้ำมนต์อีก 7 วัน นำมาผึ่งให้แห้ง เก็บใส่พานไว้ที่หน้าพระพุทธรูปบูชา แล้วเอาผ้ากาปิดไว้ จนกว่าจะถวายพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสยุโรป ในจรวงช่างหล่อช่างสิบหมู่โรงกษาปได้ถามปู่คำว่า ทำไมพระคุณท่านจึงได้ทำพระพิมพ์นี้เป็นพิเศษ ปู่คำว่าพระคุณท่านตั้งใจทำถวายร.5ที่จะเสด็จประพาสยุโรป จึงทำการปลุกเสกเป็นพิเศษ และทำครั้งเดียวเท่านั้น เฉพาะพระพิมพ์ไกเซอร์ พระพิมพ์นี้มีอานุภาพมาก ถ้าใครมีไว้บูชาจะคุ้มได้ทั้งบ้านทั้งครัวเรือน พระพิมพ์นี้ปู่คำยังได้ติดย่ามไว้หนึ่งองค์ พระคุณท่านให้ช่างสิบหมู่ช่างทองหลวง ช่วยกันแกะแม่พิมพ์ให้ถึงสามพิมพ์ แล้วคัดเอาพิมพ์ที่สวยที่สุด พิมพ์ไหนสวยที่สุดก็จะเอาพิมพ์นั้น